โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำว่ารักแฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา เป็นไง ฝันไปว่าในหลวงให้แหวนเป็นตัวแทนได้ไปแนวหน้า ไม่แดงได้คอสองหาน้องๆมีมาหาเพื่อนชูรสเพื่อนการตัดผมบ้านจะผมเจ๊เล็กเจ๊ดา ผมหัวฉันดำแดง ผมหัวฉันดำแดงจะขอสมัครไปตามพนา โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนจำว่ารักให้แฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา เชิญพ่อให้บอกให้พ่อแต่รักกูล่วงไปบ้านหัวหน้าคนกูแหวนคนมีรุนแรงคนไปแรงกับหลวงผู้ว่าหลวงปู่โตที่หลวงพ่อโตนี้ยาโมของแม่วิมา อยู่วัดช้างให้หลวงพ่อกายพ่อแม่มาหลวงพ่อแท่งพ่อแดงพ่อใหญ่นี้ได้ของพ่อไฟฟ้าหลวงปู่ฟังหลวงพ่อโสธรหลวงปู่สุนทรมาช่วยรักษา เหลือไทยไม่เคยมี
เรือไทยเราไม่เคยมี
จะรักษาชาติศาสน์กษัตริย์ ตบมือใหญ่ๆเลยนะจ๊ะแม่จ๋า ดำลงมาร้องเพลงเพราะๆขอเสียงหน่อยเร็ว โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนทำหารักให้แฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา เป็นของแม่คนแก่เราสอนไปว่าดูแม่ด้วยนะหัวใจแล้วมันแก่แม่ตอนนี้แย่ต้องเลยกลับมาหาไปไหนเอาไว้เข้าเช้าไปตักน้ำข้าวไปน้ำแม่จ้า น้อยแล้วมีผัวใหม่ น้อยแล้วมีผัวใหม่ ไปขอทำไมในของแม่จ้า อยากมีผัวใหม่ด้วยหนูเอ้ยอันไหนไม่ดีก็มาปรึกษาดำรงร้องเนี่ย โบกมือย่อยๆบอกน้อยจะไปชายแดนทำหารักให้แฟนอย่ามอง2 ปีกลับมา ทำไมเงียบกริบแต่เสียงตบมือไปไหน
ที่เขาเงียบเขายังงงอยู่ว่าความดันหรือเบาหวานขึ้น
ทำไม
ทำไมมันอ้วนขนาดนี้ดำรง
เอาคนมีฐานะ
พอร้องปุ๊บแม่ยานางของแท้ออกมาเลย ถ้าไม่ได้เขาคนนี้ฝนตกไปแล้ว
ก็อยาก
นี่เขาเรียกตัวแม่แรงผล
รำอยากสนุกนะ คงจะสะใจพี่ตุ่มนะอยากจะออกมารำนะ
แม่อยากจะฟังเพลงมันๆไหม มันเทมันมือ
เสือต้มใส่เกลือแล้วกินแล้วมัน
มันไหมครับ
มันที่ไหนวะ ครับก่อนอื่นกราบสวัสดีนะครับพี่น้องมิตรรักแฟนเพลงของพี่แอลยอดรักสลักใจชาวตะพานหินและก็ทั่วทุกสารทิศที่มาในวันนี้ครับ ก็1 ปี 1 ครั้งที่เรามาร่วมด้วยช่วยกันร่วมงานรำลึกนะฮะปีนี้16แล้ว
ใช่16ปีการจากไปของพี่แอล
619
โอ้ออกไปแล้วครับ
ออกแล้วเหรอ
ครับ
ออกอีกก็ได้
ไม่ออกไม่ได้ออกซ้ำไม่ได้เพราะมันล็อกอยู่
คุณรู้เหรอว่าหวย
ตระกูลล็อกอยู่แล้ว ไม่เป็นไรครับเพราะเราเล่นหวยไม่ซวยนักหนาหรอกสักวันหนึ่งเงินตราเราจะหมดไปเพราะหวยการเล่นหวยมันไม่แน่นอนเพราะไม่ได้เล่นวันไหนไม่สบายงวดนั้น
ครับ
พอมันออกมา16กูเลิกกูไม่แทงกูเลิกกูไม่แทงพอวันที่15มาหวยอะไรดีวะมึง
มาเลิก เล่นอีกแล้ว
อย่าพูดดังเดี๋ยวมันเคลื่อนว่างั้น
นี่แหละนิสัยอีกสักครู่นายกทศพลหิมพานต์กำลังเดินทางมานะไม่ต้องรีบไปไหน
ครับ อาจารย์ราชันอริโย
กำลังเดินทาง
รับปากผมบอกว่าจะมาถึงประมาณทุ่มครึ่งท่านหลงทางไปวัด หาดแตงกวา
วันนี้วัดหาดแตงโม
เอาแตงกวาแม่งใช่ไหม
มีด้วยเหรอ
มีเลยประมาณ100 กว่าโล
ต่อไปมีไหม
มีครับ
วัดอะไร
แตงไทย
ต่อไปอีกมีไหม
มีครับ
แต่ง
แตงจริง
ตลกไหม สักกี่เพลงดี
พอแล้วมั้ง
จริงๆพูดถึงพี่แอลนี่ก็เป็นครูบาอาจารย์ของผมเป็นนักร้อง ที่ดำรงวงทองเนี่ยเอาเพลงพี่แอลมาร้องตั้งแต่ เริ่มร้องเพลงใหม่ๆเอามาทำมาหากิน
อ๋อ ยังเป็นอดีตอยู่
ใช่
ตอนนั้นร้องเพลงอะไร
เพลงแรกเลยที่ ร้องแล้วเอาไปร้องหาเงิน
ครับ
ได้รางวัลได้ค่าตัว80 บาท